บุกเปิดแล้วนะ
ระวังหัวระวังหัว ก็ถ้าบอกบาเดลเนี่ยมันก็จะเอาหัวไปท่านเลยนะ
พี่ดูตัวน้องว่าน้องดูคนมาได้ เม้นมันบอกขึ้น
อ่ะ วนมาแล้วพี่ ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะ 7 6 8 6 4 5มาแล้ว เอาละค่ะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เลขเข้ามาจะเลขเข้ามา สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเลขเข้ามานะจ๊ะวันนี้เรามีนะคะสินค้ามานำเสนอนะคะ เป็นตัว HR-V สุดสวยเลยนะคะ ไปไหนคะพี่รีโวเราก็สีแดงนะคะจะไปไหนก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะ เอาละจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปที่ Facebook นะคะและกดแชร์แป๊บหนึ่งนะคะวันนี้ไม่มีใครมาด้วยนะคะอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ สวัสดีนะคะทั้ง 11,578 ท่านที่เข้ามาชมกันในตอนนี้นะคะ เอาละค่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทำไมกล้องมันมัวมัวละไฟ กล้องมันมัวน้อง
มัวนะคะ
สวัสดีนะคะทั้ง 222,587 ท่านที่เข้ามาชมกันในตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะจ๊ะ HR-V นะคะวันนี้จะมีความจริงคือเราจะแบบไป test drive กันด้วยนะคะ ลิ้นเป็นอะไร <laughs> ลิ้นเปรี้ยนะคะวันนี้ เอาละค่ะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจรถ HR-V นะคะสีขาวสุดสวยผ่องเป็นยองใยอยู่ตรงนี้นะคะสามารถเข้ามาชมกันได้เลยนะคะสามารถชมกันได้เลยนะคะตัวนี้รถมาใหม่นะคะสวยสุดจัดเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบนะคะรถสไตล์แบบ SUV นะคะเล็กๆแบบนี้น่ารักนะคะแบบกลางๆละกันไม่ใช่เล็กๆนะคะกลางๆนะคะเป็นตัวนี้เลยนะคะ สาขาของเรานะคะมีกัน2สาขาเนาะ AK มี2สาขานะคะ สาขาแรกหน้าโรงเรียนปิ้นนะคะ สาขาที่2นะคะคือสาขาบ่อหินตรงนี้นี่เองนะคะ มาง่ายๆนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเฟสติวัลประมาณ7กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะเข้ามาเจอกับเรานะคะ ที่ปรึกษาการขายทุกคนยินดีต้อนรับเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ แชร์หน้าฟีดตัวเองก็ได้นะคะ แชร์หน้าฟีดตัวเองก็ได้นะ เอาละจ้าสำหรับท่านไหนที่รอกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ HR-V นะคะ สวัสดีค่ะพี่กอฟแก้วสวยครับ สวยสวยจริงค่ะพี่ตัวนี้นะคะ แต่งด้วยแบบไฟรมดำข้างหลัง นะคะ ข้างในนี้มีแบบไฟวิบวับวิบวับด้วยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ HR-V ต้องไม่พลาดไลน์นี้เลยนะคะ เอาละค่ะ เอายัง เอาแล้วเนาะโอเค กล้องไม่ชัดนะคะ กล้องไม่ชัด ชัดหรือยังคะพี่ก๊อฟแก๊ปกล้องไม่ชัดว่ะไฟโฟกัสได้ว่ะ มันบอกค่อยโฟกัสหรือเปล่า ชัดไหม ในนี่มันบอกชัดไหมเดี๋ยวนะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอ้ไปกดเซง สวัสดีค่ะ ชัดไหม
เน็ตหรือเปล่า
หมายถึง Black Drop สวยครับ อ้าวพี่ <laughs> อ้าว Black Drop หรอสวยอะ่ะ ไม่ใช่หนูเนาะ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เน็ตหรือเปล่านะคะ ที่ทำให้กล้องไม่โฟกัสไม่ชัดอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็ยังเห็นกันแบบโอเคอยู่เนาะ เอาละค่ะ เริ่มกันเลยเนาะสำหรับ HR-V ตัวนี้นะคะ เป็น HR-V ตัว E นะคะ 1.8E นะคะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 620,000 บาทนะคะ 620,000 บาทนะคะ เป็นตัวปี 2015 นะคะ 2558 นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาจจะไม่ได้เจอพี่ฮิมนะคะ พอดีว่าพี่ฮิมไปธุระนะคะ เลยไม่ได้เข้ามาไลฟ์สดกันด้วยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เรายังมีนะคะ เรายังมีรถสวยๆให้ดูคันนี้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องด้วยนะคะ ของน้องมันมาขึ้นเลยกะ ไอคอมเมนต์อะ
อืมเขาบอก
เอาละค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Honda นะคะ HR-V นะคะ 1.8e นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ลองมาดูได้นะคะ รอยแต้มนะคะ รอยแต้มจากโรงงานนะคะ ยังมีครบเลยนะคะ ครบหมดเลยนะคะ เป็น ABS นะคะ
นี่บ่ใช่หรอ
ชัดหรอ
นี่บ่ใช่หรอ
ไม่ค่อยชัดแต่ใดค่ะ มันไม่ค่อยชัดค่ะ โอเคนะ นี่นะคะเนาะ แล้วก็ ลองดูนะคะ เรื่องหัวนงหัวน็อตอะไรเนาะ เส้นนะคะเดิมนะคะ เดิมเลยนะคะ เส้นเดิมๆเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็น 1.8e นะคะ ของเรานะคะมีบริการนะคะเข้าศูนย์ก่อนส่งมอบรถทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือคันไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าราคารถราคาถูกนี่เราจะไม่เข้าศูนย์ให้นะ เราเข้าศูนย์ให้ด้วยนะคะ ให้บริการกันเต็มที่เลยนะคะ ยังไม่พอเรามีดูแลฉุกเฉินนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มกันด้วยนะคะเนาะสำหรับคันนี้นะคะ HR-V ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 620,000 บาทนะคะ 620,000 บาทนะคะ ตัวนี้เนาะ รถสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้เนาะ มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงนี้นะ ตรงกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ประตูเป็น keyless นะคะ น้องฝ้ายบอกนะคะ คือน้องฝ้ายเป็นคนขายแล้วตอนนี้ <laughs> ไลฟ์จนแบบเป็นคนขายได้แล้วนะตอนนี้นะคะ เป็นประตู keyless นะคะ แล้วก็เป็นระบบพับกระจก เนาะไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยเนาะปรับไฟฟ้านะคะ เป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ Honda HR-V นะคะ ราคา 620,000 บาทนะคะ ดอกเบี้ยของเรานะคะ เริ่มต้นที่ 1.99% นะคะ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ 1.99% เลยนะ โอ้โห ถูกมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามีรับรถเยอะมากนะคะ ประมาณ 5-6 คันเลยนะ เขาก็แบบชื่นชอบชื่นชมสวยงามความสวยงามของรถกันไปแล้วนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่งวดละ 12,269 บาทนะคะ 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ 12,269 บาทนะคะ รถสวยนะคะ ผ่อนราคาประมาณนี้แม่งโคตรถูกเลยนะคะ โอ้โห ราคา 600,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังแบบ กล้าไม่กล้าเนาะว่าแบบเอ้ยอย่างหนูนี่จะออกได้หรือเปล่าพี่อะไรอย่างนี้นะก็ลองเข้ามาปรึกษากันก่อนนะคะ ทุกปัญหามีทางออกนะจ๊ะตัวนี้นะคะไมล์น้อยด้วยนะไมล์น้อยด้วยนะคะ อยู่ที่ 80,000 เองนะคะ ตัวนี้ 80,000 เองนะคะ โอ้รถสวยมากนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่า Facebook นี้ปิดกั้นการมองเห็นหรือเปล่า3 วันมานี้แบบ มีคนดูแค่นิดหน่อยเองอะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ให้พี่มาร์คแบบไม่ปิดกั้นเราอะไรอย่างนี้นะ เราจะได้เอารถสวยๆมาให้ลูกค้าชมกันหลายๆคันนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนั่งดูนะคะ ขึ้นนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราลองให้ดูนะคะ ว่าเขามีระบบอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ HR-V 1.8e นะคะ ตัวนี้มีระบบเขาเรียกว่าที่พวงมาลัยอะนะคะ พวงมาลัยมีอะไรน้องฝ้ายพวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัยลูกพวงมาลัยยังไม่ไปพวงมาลัยอีกนะคะ พวงมาลัยพวงมาลัยบอกว่าพวงมาลัย3รอบแล้วค่ะกล้องไม่ชัดอ่ะ กล้องแบบชัดเหรอ
อี
มันบอกค่อยชัดอ่ะ
น่าจะไปตีเน็ตแล้วแหละ
นี่นะคะพวงมาลัยนะคะ มาพร้อมระบบ cruise control นะคะ เอาละจ้าใครที่เข้ามาแล้วฝากณจุดนี้นะ ไม่มีอะไรจะเล่นนะคะ ก็เล่นกันแบบนี้นะคะ
เน็ตชัดยัง
มันก็บอกค่อยชัดแต่ใด มันก็ติดๆหน่อย แต่ก็โอเคอยู่
ชัดแล้วเปลี่ยน Wi-Fi
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีระบบ Cruise Control นะคะด้านข้างนี้นะคะ Cruise Control คืออะไรนะคะ หลายคน Cruise Control ก็คือระบบที่ควบคุมความเร็วคงที่นะคะ อัตโนมัติเนาะแบบไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราขับไประยะทางไกลๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเซตตัวนี้ไว้ได้ ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องปวดขาเลย มีประโยชน์มากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแบบกล้องจับความเร็วอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็จะแบบเซตไว้เอ้ยไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยเซตได้ ยังไม่พอนะคะ ด้านข้างพวงมาลัยมันตีข้างค่ะสามารถโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะณจุดนี้นะคะ ชัดแล้วชัดแล้วโอเค เป็นที่ไวฟอนะคะ เป็นยังไงราคานี้มันตีนะคะ สามารถดูข้อมูล กดนี้ได้นะคะ เราก็จะสามารถดูข้อมูลได้ นะคะ วับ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 เดี๋ยว แปะหนึ่งนะคะ แปะหนึ่ง อยู่ด้านนี้ค่ะ นี่เราก็สามารถดูได้นะคะ ข้อมูลนี้จะเพิ่มเสียงลดเสียงปิด audio นะคะ เป็นแบบเลือกนั่นเลือกนี่ได้หมดนะคะ มา ค่ะใครไม่อยากเราจะสัมผัสให้นะคะ นี่นะเป็น home มีเชื่อมโทรศัพท์เนาะอยากจะดูข้อมูลนี่เนาะเหยียบเบรกนะคะจะลองดูค่ะ มีระบบกล้องหลังด้วยนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้นะคะเราก็มาเลือกได้แบบจะดูมุม คะมุมกว้าง มุมแบบนี้หรือแบบนี้ได้เลย หมด เหรอคะตอนนี้ดียังคะ ดีหรือ นะคะเห็นไหม ตากัน เรื่องนี้เท่าไหร่เนาะเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ยนะคะ 11.4 กิโลเมตรต่อลิตรนี่เนาะระยะทางที่ยังวิ่งได้อีก 119 กิโลเมตร โอ้โห เยอะแยะมากมายนะคะ นี่เราก็จะดูนะคะ ดูได้หลายอย่างเลยนะคะ
ดึงออกปะเสียงกระตุกเหรอ
กระตุกไหม
ดึงออก
เสียงขาดๆหายๆว่ะ ยังเป็นอยู่ไหมคะ ไหมคะฮัลโหล
แป๊บนึงนะแป๊บนึงหนูปิดไมค์แป๊บนึงนะ โอเคมาใจเสียงสดเลย
จะขับไปอย่างมันต้องขับแล้ว
เออก็บักเข้าไง
อยู่เนี่ยแหละ ดีแล้วค่ะ อ๋อ โอเค ดีแล้วนะคะ เพราะปิดไมค์แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
เสียงสด
เอาละจ้ะ เดี๋ยวเรานะคะ ลองให้ดูนะคะ นี้ระบบของเขามีอะไรบ้างนะคะ audio ของเขานั้นนะคะ ปิดอยู่ <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ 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 ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะ ตึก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 เอาแล้วลนแล้วค่ะลนแล้วลนแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะคะ หน้าจอนะคะ เลขไมล์เราให้ดูกันอีกทีนะคะ เลขไมล์น้อยนะ เพียง 86,000 เท่านั้นเองอะเลิศปะล่าสำหรับคันนี้นะคะ ราคา 620,000 นะคะ 620,000 1.8e นะคุณ ได้เครื่อง 1.8 นะ ได้เครื่อง 1.8 1.8e ระบบดี โอ้เยอะแยะมากมายนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับระบบ Air Auto นะคะ Air Auto แบบนี้นะคะ นี้จะเป็นจุดสีเขียวๆนี่นะคะ ถ้าเราไปปิดเขานะคะ มันปิดไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ นี่นะคะ แล้วก็เปิดปิดแบบนี้นะคะ เราร้อนนะคะ เราก็เปิดนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะแบบ อยากให้มันร้อนขึ้นนะคะ อยากอยู่ในเตาอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เปิดได้นะคะ
มันเป็นฮีเตอร์ได้ด้วยใช่ไหมพี่ใหม่
มันได้แค่ 28 องศาค่ะลูกนี่ไงคะ
อ๋อ
เดี๋ยวคุณแม่จะเปิดให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะ เราต้องการความเย็นนะคะ เนื่องจากเดี๋ยวโทรศัพท์เราจะฮีสไม่ใช่ <laughs> นี่นะคะ ปรับตรงนี้ได้เลยนี่ มีข้างหลังด้วยนะ นี่ เปิดให้หมดเลยค่ะ ระบบอะไรเมียเราเปิดให้หมดเลยนะคะ
โอ้โหเย็น
เราเปิดโอ้โหเย็นมากนะคะ ตอนนี้ฉ่ำมากนะคะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาลองนะคะ เข้ามาลองอยู่ในรถด้วยกันนะคะ ฉ่ำเลยฉ่ำเลยนี่เราปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะแอร์โพโพนะคะ แอร์โพโพ what is the air โพโพ ตัวนี้นะคะเรามีอะไรมาให้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เรามาพร้อมกับนี่สมุดรับประกันนะคะ HRV นะคะ สมุดรับประกันนะคะ Warranty Booklet นะคะ ชื่อเขาดูสิ ลองดูนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ เป็นยังไงคะ นี่ ตัวนี้นะคะจะเป็นบันทึกการบำรุงรักษาเนาะที่ maintenance นะคะว่าระยะทางเท่าไหร่เข้าศูนย์มาเมื่อไหร่นี่นะคะ จะบอกหมดเลยนะคะ ตัวนี้เข้าศูนย์ตลอดนะคะ นี่เรามีหลากหลายสาขานะคะ ก่อนส่งมอบรถเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบรถนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าศูนย์ให้ด้วยนะคะ เราจะเข้าศูนย์ให้ด้วยนะคะ ตรวจเช็คสภาพเนาะเตรียมความพร้อมก่อนส่งมอบรถนะคะ พี่อาคาลัส พี่อาคาลัสบอกว่าน้องใหม่หน้าได้อารมณ์นะคะ present คันนี้ถูกค่ะพี่หนูอยากได้ หนูอยากได้หนูอยากได้ต้องหาใครมาเลี้ยงดี ไม่ได้นะคะ ต้องเลี้ยงตัวเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ผ่อนเพียงงวดละ 1,269 บาทนะคะ 7 ปี 84 งวดเลยนะ เยอะแยะเลยนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ เยอะแยะอะไรเยอะแยะวะ พูดอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พูดอะไรวะ วันนี้เบลอๆนะคะ ลูกค้าก็เยอะนะคะ คนก็เยอะ งงไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ นี่นะคะ นี่มีกระจกให้ดูด้วยนะคะ มีกระจกให้ดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะไม่มีใครมาแบบเบรกนะคะ เพราะพี่ไม่อยู่นะคะ ไลฟ์ก็จะรวนๆหน่อยเนาะ เพราะว่าวันนี้หลังจากเจอศึกหนักนะคะ มาหลากหลายหลากหลายเลยนะคะ เราก็เพิ่งได้มาเจอกันเนี่ยแหละค่ะพี่ นี่เราให้ดูนะคะ มีบันทึกข้อมูลระยะทางด้วยนะคะ ระยะทางนี้แบบนี้เลยนะคะ ข้างล่างล่ะน้องฝ้ายคอนโซลของเขาเป็นยังไงลองถ่ายให้เขาดูซิมีระบบเบรกโฮด้วยนะคะ นี่ข้างล่างนะคะเขาจะแบบมีลอดหากันได้ด้วยนะ มือลอดหากันได้ด้วยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเขาทำมาเพื่ออะไร
จะไป จะไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวต้องถามก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเขารถเขาทำไอ้ตรงเนี้ยมาเพื่ออะไร รู้ไหมคะ ไม่รู้เอาไว้ใส่ของไงไม่ยาก ใช่ไหม ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นี่กุญแจเป็นแบบนี้นะคะ ระบบ keyless นะคะ keyless แบบนี้นะคะ มีระบบแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ มีแขน robot ด้วยนะ เวลาเราแบบเอ้ย เราเหนื่อยแล้วก็อิงพักผ่อน ตอนนี้คือการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้นะคะ ระบบตัวเนี้ยข้างหลังก็กว้างนะ ข้างหลังก็กว้างนะคะ อยากจะ
อุ้ยเบาะยังใหม่อยู่เลยนะ
เบาะยังสวยอยู่เลยนะคะเบาะสวยมากเลยนะคะ เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ คือเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาดีมาก น่าจะรักรถมากด้วยนะคะ รถนี่สะอาดสะอาดนะคะ ข้างหลังนู้นนะคะ ถ้าเห็นนะคะ จะเห็นพลาสติกอยู่นะคะ นี่นะคะ ตรงนู้นนะคะณจุดนี้นะคะ เห็นไหมคะพลาสติกอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาชมกันในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครทักมานะคะ เดี๋ยวเราจะทักไปหาแล้วนะคะ เราจะคุกคาม <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เราจะคุกคามลูกค้าแล้วนะ ถ้าไม่ทักมาหาเรา เราจะทักหาแล้วนะ เราไม่โอเคแล้วนะ ไม่มีใครมาคุยกับเราเนี่ย เราไม่โอเคแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะ ผ่านเข้ามานะคะ แบบเฮ้ยพี่หนูขอไปดูรถหน่อยอย่างเงี้ยนะ ก็เข้ามาได้นะคะ อยากจะเข้ามาก็เข้ามาเลยนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะรออยู่นะคะ เราจะรออยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนกับแม่นาคที่รอพี่มากกลับมาอะไรอย่างนี้นะคะ มาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นอกเรื่องไปเยอะแล้วเนาะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.8 ตัว E นะคะ ราคา 620,000 บาทนะคะ 620,000 บาทนะ สวัสดีค่ะน้องอาร์ตรอรับรถใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ พี่กำลังทำเรื่องให้เลยนะจ๊ะ รอหน่อยนะจ๊ะน้องอาร์ต สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาชมกันในตอนนี้นะคะบางคนอาจจะว่าเอ๊ะอีพี่นี่มันเป็นอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้คืออารมณ์แบบเหงาอะนะคะ ไม่มีใครเพื่อนที่ปรึกษาการขายคือติดงานกันหมดนะคะ ตอนนี้เหมือนใหม่ว่างอะไรอย่างนี้ พอใหม่ว่างเสร็จใหม่ก็มาไลฟ์รถนี้นะคะ พอไลฟ์รถก็แบบนี้ละค่ะ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะคะ ราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะ วันนี้ไม่มีพี่เสริมสังเกตหน้าพี่เสริมนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นหน้าพี่เสริมเมื่อกี้จะแบบตกใจมากนะคะเพราะน้องฝ้ายแกล้งแกค่ะ โดยการบีบแตรเขาใส่เต็มๆอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันด้วยนะคะ นอกเรื่องเยอะเนาะวันนี้ ไม่มีใครมาห้ามปรามค่ะพี่ไม่อยู่ เอาละค่ะ มา ลองดูด้านหลังนะคะ ไฟท้ายน้องฝ้ายมาดูไฟท้าย น้องฝ้ายมาดูไฟท้ายเร็ว ไฟท้ายของเขานั้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนแบบลูกค้าท่านเดิมน่าจะแบบชอบสไตล์แบบนี้นะคะ นี่ข้างหลังนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ใส่ได้ใส่ของได้ นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้ดูนะคะโอ้ยนอนก็ได้นะ หรือว่าเราจะนอน ผีเสื้อสมุทรเห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมผีเสื้อสมุทรได้อยู่นะ ได้อยู่เนาะ อันนี้ก็คือลงทุนในการไลฟ์มากอะ่ะ ไม่มีใครมาไลฟ์ด้วยนะคะ ต้องไลฟ์เอง ก็กว้างจริงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านล่างนี้นะ ข้างในเนาะข้างในนี้ นี่ไงเขาจะมีของเขาเรียกว่า ตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ โอ้ย นี่นะคะยางอะไหล่นะคะ เห็นเลยเนาะนี่นะรอยอาร์คเดิมๆนะคะ นี่อาร์คเดิมๆเลยนะคะอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่นะคะ สวยงามนะจ๊ะ ใส่ของได้เยอะ ตรงนี้ก็เป็นแม่แรงนะคะ แม่แรงเห็นแล้วยังคะน้องไฟบอกว่าเสียวฟันพี่เสียวฟัน นี่ ปับปับเป็นยังไงล่ะคะ สวยไหม ตัวนี้พับเบาะได้นะคะ พับเบาะได้ นี่ ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงอ่ะ ไม่มีใครช่วยด้วยนะ เราต้องขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปก่อน ขึ้นไปแล้วก็พับลงไป แบบนี้นะคะ เอ้ย ถ้าใครแบบอยากจะปิกนิกหลังรถนะคะ อยากจะปิกนิกหลังรถได้นะ แบบนี้นะคะ นอนได้ นอนได้นะคะ สวยงามมากนะคะ วันนี้ลงทุนไรชิบหายเลย เดี๋ยวนะคะ เอาละค่ะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ชอบนะคะ ก็มาได้นะคะ มาดูได้นะคะ มาดูกันได้นะ ตัวนี้รถสวยเลยนะคะ ได้รถสวยเดิมๆเลยนะคะเมื่อกี้พุงออกค่อนข้างเยอะนะคะพุงออกค่อนข้างเยอะ ปกติเป็นคนผอมมากค่ะ มุมกล้องค่ะ มุมกล้องมาดูตัวจริงได้เลยค่ะ ผอมสุดๆนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผ่นเพจข้างรถตรงนี้ นี่นะคะ แผ่นเพจของ Honda นี่อยู่ตรงนี้นะคะ ยุงจะกัดแล้วนะคะ ยุงลายด้วย เป็นยังไงคะ เป็นยังไง สวยงามไหมเอ่ย ตัวนี้นะคะสวยมากนะคะ ถ้าสำหรับใครที่อยากได้รถ HR-V อยู่แล้วนะคะ ล้อแม็กเขาก็สวยนะ ยางเป็นของมิชลินเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ สามารถติดต่อหาเราได้เลยนะคะเนาะหรือว่าจะทักเพจหาแอดมินก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราส่งรูปรถให้ดูนะคะ เพิ่มเติมได้เลยนะคะเนาะสำหรับ HR-V คันนี้นะคะ ราคาไม่แพง ราคาอยู่ที่ 620,000 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 620,000 บาทนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากได้นะคะ สามารถติดต่อหาเราได้เลยนะคะ หรือว่าจะ ให้ แอดมินของเราทักหาก็ได้นะคะ ส่งเบอร์ไว้ก็ได้เดี๋ยวให้ที่ปรึกษา สำหรับตัวนี้นะคะ 1.8e 1.8e นะคะ ตัวนี้เนาะรถสวยมากเลยนะคะ ผ่อนนะคะ ผ่อนสบายๆอยู่ที่งวดละ 12,269 บาทนะคะ รถสวยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยเนาะ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ 1.99% นะคะ ได้จริงที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ AK ค่ะนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะสอบถามนะคะ เรา อยากจะสอบถามเนาะสามารถเข้ามาปรึกษาของเราได้นะคะ ที่ปรึกษาการขายเนี่ยยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ สาขาของเรามี2สาขาเนาะสาขาแรกหน้าโรงเรียนปิ้นติดกับไอติมบัสก่อนถึงศาลาอิซูซุฟาสเตอร์ สาขาที่2นะคะ สาขาบ่อหินที่เรายืนกันอยู่ตอนนี้นะคะ เส้นทางไปจากเชียงใหม่ไปเชียงรายนะคะเนาะติดกับสะพานลอยบ่อหินเลยห่างจากเซ็นทรัลเฟสติวัลประมาณ 7 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะมาพบกับพวกเราได้เลยนะคะเนาะของเรานะคะ สวยทุกคันดันทุกเคสก็ไม่คิด สวยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สวยทุกคันดันทุกเคสนะคะ พร้อมครบจบทุกเงื่อนไขนะคะ ลองเข้ามาปรึกษาเราได้ค่ะ บางคนอยากจะสอบถามว่าแบบเอ้ยไม่มีสลิปเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมลองเข้ามาดูนะคะ ลองเข้ามาปรึกษาสอบถามเราได้นะคะเนาะโอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไลฟ์คนเดียวมาแบบเมามันมากนะคะ ไม่มีใครมาเล่นด้วยนะคะ วันนี้เหงา เหงามากเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันจันทร์รอพบกับพี่ฮิมด้วยนะคะเนาะวันจันทร์ลองมาดูกันค่ะว่าจะมีไลฟ์คันไหนเนาะตอนนี้แอบกระซิบเลยนะว่าเรามีเอาติสโฉมใหม่มา มันจะสวยสดงดงามแค่ไหนเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ลองมาดูกันนะคะใกล้ละใกล้ละเนาะเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวมาพบกันนะคะ แล้วมาดูว่าเราจะไลฟ์คันไหนเนาะสำหรับวันนี้นี่สมควรกับเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ